สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่อง เล่าให้ฟังเด้อ คลิปนี้จะมาเล่านิยายวายเรื่องแฟนผมเป็นดารา เรามาฟังกันไปพร้อมๆกันเลยครับ อ้อถ้าชอบช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม หรือกดปุ่ม Super Thanks ให้กำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับ ตอนที่ ยี่สิบ ถ้าฉันจริงใจเปิดเผยฐานะอย่างตรงไปตรงมา กับนายตั้งแต่แรกนายจะไม่ปฏิบัติแบบนั้นกับฉัน มันก็จะไม่ใช่การใช้ใจแลกใจแล้วแต่เป็นการใช้ฐานะแลกใจ พอกู้หลานอันพูดจบประโยคนี้ทันใดนั้น เขาก็รู้สึกว่า ความแค้นที่มีต่อฟู่ซีได้มลายหายไปจนหมดสิ้น หลังจากได้พูดมันออกไปถึงแม้ชาติที่แล้ว เขาจะโดนทำร้ายอย่างสาหัส แต่ถ้าพูดในมุมมองอื่น อย่างไรก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือ เขาคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในความโกรธแค้น จะไม่มีวันพบกับความสุขที่แท้จริง เขาคิดว่าตัวเองจำเป็นต้องปล่อยวาง แน่นอนต้องอยู่ในข้อเสนอที่ฟู่ซีต้องไม่รนหาที่ตายโดยการหันกระบอกปืนเข้าหาตัวเองด้วย นาย ฟู่ซีกำลังจะโต้แย้งแต่เห็นจอเย่เดินเข้ามา เขาเลยไม่สามารถที่จะด่ากู้หลานอันคืนได้ ไปกันเถอะ จอเย่หยุดเท้าอยู่ระหว่างทั้งสอง คนสายตาเมินเฉยพูดด้วยน้ำเสียงเบาๆ อะไรนะ กู้หลานอันและฟู่ซีถามพร้อมกัน นายบอกว่ามีคนกำลังหาฉันไม่ใช่เหรอ ไปกันเถอะ จอเย่มองหน้ากู้หลานอันแล้วกล่าว เมื่อเห็นเขายังคงตะลึงงันอยู่ เลยเอื้อมมือออกไปดึงมือเขาแล้วเดินไปข้างหน้า เดินได้ไม่กี่ก้าวก็ถูกเรียกไว้ ซูเปอร์สตาร์จอ หืม จอเย่ปลายตาไปด้านข้างฟู่ซี ดูไม่ออก ว่าเขาอยู่ในอารมณ์แบบไหน ทำได้แค่เพียงแสดงท่าทีให้นอบน้อมแล้วกล่าวว่า คุณ ตอนนี้ รู้สึกผิดหวังในตัวผมหรือเปล่า ผมไม่ใช่คนอย่างที่เขาพูดเลยนะ คุณเชื่อผมสิ ไม่ผิดหวังหรอก จอเย่ขยับสายตากลับมาพลางดึงมือของกู้หลานอัน ที่กำลังจับมือของตัวเองอย่างตะลึงอยู่ ให้เดินไปข้างหน้าพลางพูดด้วยเสียงเย็นชาว่า สำนึกผิดแล้วรีบแก้ไขก็พอ ผมจะแก้ไข ขอบคุณซูเปอร์สตาร์จอฟู่ซีน้ำเสียงเต็มไปด้วยความสุขแต่สีหน้า กลับไม่ได้ดูดีนักหลังจากเหวินเซินเทอร์และลีเสียวเหมยตามออกไปด้วยแล้ว ยิ่งดูแย่เข้าไปอีก สมควรตาย เขาระบายความโกรธด้วยการเตะโต๊ะแต่งหน้า ตรงหน้ากระดาษที่จะขอลายเซ็นถูกฉีกเป็นชิ้นๆ ฟู่ซีไม่สามารถอดกลั้นไว้ได้ เขาด่าออกมาว่า ถ้าไม่ใช่เพราะเห็นแก่สถานะพิเศษ ของนายกับซูเปอร์สตาร์จอที่อยู่ในเหตุการณ์ ฉันจัดการนายตั้งนานแล้ว ไม่ยอมให้นายมากำเริบเสิบสานอยู่อย่างนี้ กล้าทำให้ฉันอับอายต่อหน้าซูเปอร์สตาร์จอฉันจะต้องทำลายคนอย่างนายให้ได้ กู้หลานอัน นายเตรียมตัวรอได้เลย ถูกจอเยี่ยลากออกมาแล้ว กู้หลานอันก็ยังคงไม่ได้สติกลับคืนมาหลังจากตื่นตระหนก ระคนดีใจครั้งใหญ่ที่จ่อเยี่ยเป็นฝ่ายจับมือเขาก่อน จ่อเยี่ยก็คลายมือของเขาออกเขาผงะไปชั่วขณะ แล้วก็เอื้อมมือออกไปจับมือเขาต่อ แต่ก็แต่ได้แค่นิ้วมือจ่อเยี่ยก็หดมือของเขากลับ มองจ่อเยี่ยด้วยสายตาผิดหวังอยู่แวบหนึ่ง แล้วก็มองนักข่าวพวกนั้นที่กำลังจ้องพวกเขา ตาเป็นมันมายังพวกเขาแวบหนึ่งกู้หลานอันใช้นิ้วมือเขี่ยๆฝ่ามือเขา สุดท้ายก็ต้องยอมแพ้ไป พวกนายไปดูสิว่ามีอะไรพอให้ช่วยได้บ้างหรือเปล่า หลังจากมอบหมายเหวินเซินเธอ และหลี่เสียวเหมยเรียบร้อยแล้วจ่อเยี่ยก็เดินไปข้างหน้า ด้วยความรวดเร็วจนกระทั่งถึงสถานที่ที่มีผู้คนบังตา แต่ทิวทัศน์สวยงามแล้วถึงได้หยุดเท้าลง แต่เขากลับไม่ได้พูดอะไรเพียงแค่เอนตัวไปพิงลำต้นของต้นไม้ และสายตาทอดยาวไปยังที่ไกลๆ จ่อเยี่ย นายลากฉันออกมา แล้วทำไมไม่พูดอะไรเลยล่ะ กู้หลานอันพยายามแนบศีรษะของเขาเข้าไป เพื่อจะบังการมองเห็นของจ่อเยี่ยแล้วถามเขา พูดอะไร จ่อเยี่ยดูอ่อนแรงเล็กน้อย เนื่องจากเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านไปเมื่อสักครู่ เขาไม่รู้ว่าต้องทำตัวยังไงที่ผ่านมา เขาเรียนรู้การอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นไม่เป็น ขอเพียงแค่มีคนอยู่กับเขาสักพักบรรยากาศก็จะค่อยๆ แปรเปลี่ยนเป็นความอึดอัด นายเพิ่งบอกฉันว่ามีคนกำลังตามหาฉันไม่ใช่เหรอ ทำไมตอนนี้จะให้ฉันเป็นคนพูดล่ะ ก็ใช่ ควรเป็นฉันที่เป็นคนบอกนายว่าใครกำลัง ตามหานายอยู่แล้ว พานายไปหาเขาสิถึงจะถูก กู้หลานอันผงกหัวยิ้มอย่างชั่วร้าย ลองอย่างเชิงอีกครั้งหนึ่งโดยการยื่นกรงเล็บปีศาจออกไปหาเจาะเยี่ยแล้วค่อยๆจูงมือของเขา เห็นเขาไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไร ค่อยรู้สึกโล่งอก ยืนอยู่นานมากแล้วแต่ก็ยังไม่ไป จอเยี่ยรู้สึกสงสัย เลยมองเขากลับเห็นเขาทำปากยื่น ท่าทางภูมิใจ ลักษณะเหมือนแมวที่ขโมยปลาสำเร็จ คนที่ตามหานายคือฉันเอง พูดจบก็อธิบายต่อว่า จริงๆ เมื่อกี้ไม่มีคนตามหานายหรอก คือฉันไม่อยากเห็นนายเซ็นลายเซ็นให้ฟู่ซี ดังนั้นถึงได้ตั้งใจพูดแบบนั้นออกไป จ่อเยี่ย เมื่อก่อนนานมาแล้วเขาเป็นพี่น้องของฉัน แต่ตอนนี้เขาเป็นศัตรูของฉัน ดังนั้นฉันเลยไม่อยากให้เขาได้สิ่งของอะไรก็ตามจากนาย สิ้นเสียงกู้หลานอันลู่ตาลงลอบถอนหายใจเบาๆ จอเยี่ยขมวดหัวคิ้วเบาๆกู้หลานอันกลับยิ้มออกมา ชาติที่แล้วกู้หลานอันนำพลังงานลบมาให้จอเยี่ย มากเกินไปทำให้จอเยี่ยต้องเสียใจ เพราะเขาหลายต่อหลายครั้ง ในชาตินี้เขาคิดแค่ว่าจะทำตัวมีความสุขให้จอเยี่ยเห็น ไม่อยากยิ้มก็ไม่ต้องยิ้มหรอก เดิมทีก็ไม่น่าดูอยู่แล้ว ตอนนี้ยิ่งน่าเกลียดเข้าไปใหญ่ จอเยี่ยพูดพลางถอนสายตากลับมา ไม่น่าเกลียด ใครบอกว่าฉันน่าเกลียด กู้หลานอันโต้แย้ง จอเยี่ยฉันขอบอกนายนะ ตั้งแต่ตอนที่ฉันเป็นเด็กฉันก็มีชื่อเสียงด้านความงาม สอง ถ้านายตกแต่งฉันเข้าบ้านถึงแม้ฉันจะทำอะไรไม่เป็นเลย แต่นายก็ยังสามารถมีความสุขทั้งในด้านสายตาและด้านจิตใจได้ ทำไมพูดไปถึงเรื่องตกแต่งนายเข้าบ้านโน่นแล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่เจาะเยี่ยเผชิญหน้ากับ คำพูด ที่กู้หลานอันพูดแต่ก็เหมือนสาดน้ำเย็นใส่เขา กู้หลานอันฉันไม่มีวันชอบนาย และจะไม่ตกแต่งนายเข้าบ้านด้วย นายอย่าหวังอะไรจากฉันอีกเลยนายยังเด็ก ปัจจัยต่างๆก็ดี ข้างกายก็ล้อมรอบไปด้วยผู้คนมากมายนายไปชอบคนอื่นเถอะ ไม่ได้ นอกจากนาย ฉันไม่มีวันชอบคนอื่นอีก กู้หลานอันตอบอย่างเด็ดขาด อีกอย่างฉันไม่รู้สึกเลยว่านายจะไม่ชอบฉัน เทียบง่ายๆเมื่อก่อนฉันก็รู้สึกว่าชาตินี้ คงไม่มีวันเข้าใกล้นายได้แต่ตอนนี้ กลับได้จูงมือกับนายแล้วฉันรู้สึกว่าตราบใดที่ฉันไม่ยอมแพ้ ดังนั้นต้องมีวันหนึ่งวันที่นายจะต้องตกหลุม รักฉันอย่างแน่นอน ได้ยินเขาพูดแบบนี้ จอเย่ตะลึงงันไปชั่วขณะเขาดึงมือกลับ แล้วซุกมันเข้าไปในกระเป๋ากางเกง กู้หลานอัน นี่ฉันกำลังหาห่อใส่หัวเองหรือเปล่านะ กู้หลานอันเก็บมือที่คว้าน้ำเหลวอีกครั้ง กลับมาพลางมองไปที่แขนเสื้อของจอเย่ วาดรูปวงกลมอยู่ในใจเงียบๆ กู้หลานอัน อากาศนิ่งเงียบไปหลายวินาทีทันใดนั้น จอเย่ก็เรียกชื่อกู้หลานอัน หืม กู้หลานอันเงยหน้าอย่างรวดเร็วเหมือนหมาปักที่กำลังรอคำสั่ง เสียใจมากสิที่ถูกคนใกล้ตัวหักหลัง ถ้าหากว่าฉันยิ้มให้นายนายจะสบายใจขึ้นมาบ้างไหม เสียงจอเย่สระแอผูเบาราวกับจะล่องลอยไป กับสายลมแต่อย่างไรก็ตามกู้หลานอันก็จับไว้ได้ แต่ยังไม่ทันได้ตอบกลับเงยหน้าขึ้นไปก็เห็นจอเย่ ยืนอยู่หน้าต้นไม้ยิ้มให้เขาด้วยรอยยิ้ม ที่อบอุ่นหัวใจภายใต้แสงแดดที่อาบด้วยใบไม้สีเขียว นี่มันเป็นเดือนเมษายนที่งดงามที่สุดในโลกมนุษย์นี้ รอยยิ้มของนายดีกว่ารูปโฉมใดๆ ทั้งหมดทั้งมวลในโลกนี้ช่วงเวลานั้นกู้หลานอัน รู้สึกถึงขนาดที่ว่าสมมติว่าการกลับชาติ มาเกิดใหม่ครั้งนี้เป็นความฝันฉากหนึ่ง งั้นก็แสดงว่าตัวเองกำลังตื่นจากฝัน ตายไปก็คุ้มค่าแล้ว รอยยิ้มของจ่อเย่หายไปอย่างรวดเร็ว ในพริบตาแต่กู้หลานอันก็ยังคงจ้องเขาและยิ้มโง่ๆอย่างนั้นอยู่ครึ่งค่อนวันเมื่อได้สติกลับคืนมาแล้ว ก็พูดอย่างมีความสุขขั้นสุดว่า จ่อเย่ นายยิ้มแล้ว ในที่สุดนายก็ยิ้มให้ฉันแล้ว ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหม ทำไมจู่ๆนายก็ยิ้มให้ฉันล่ะ หรือว่านายเห็นฉันไม่สบายใจ ดังนั้นก็เลยตั้งใจยิ้มให้ฉันเป็นพิเศษ อยากทำให้ฉันสบายใจใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ จอเยี่ยไม่ยอมรับ ก็แค่ฉากแรกที่จะถ่ายทำในวันพรุ่งนี้ มีฉากที่ต้องยิ้มด้วยฉันเลยลองซ้อมดูเท่านั้นเอง จริงเหรอ กู้หลานอันมองเขาอย่างเย้ยหยันกระแทกไหล่เขาแล้วพูดว่า ปากไม่ตรงกับใจ สิ่งที่ฉันรู้สึกคือใจดีมากเกินไปต่างหาก จอเย่ทิ้งประโยคนี้ไว้ให้เขาและก้าวเท้าไปข้างหน้า ฉันรู้สึกว่านายใจดีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว กู้หลานอันเดินตามเขาต้อยๆ จอเย่นายกำลังจะไปไหน พิธีเปิดกล้องกำลังจะเริ่มแล้ว ไปรอขึ้นเวที น่าจะยังไม่ได้เริ่มนะถ้าต้องไปรอขึ้นเวทีพวกหวังเว่ยต้องมาเรียกพวกเราอยู่แล้ว พวกเราอยู่ตรงนี้กันอีกสักพักเถอะ ไม่อยากอยู่ ทำไมล่ะ ไม่ชอบอยู่ที่นี่กับฉันเหรอ โนคูงั้นฉันไม่พูดก็ได้ นายอยู่กับฉันต่ออีกสักหน่อยนะ จอเย่ฉันก็ไม่พูดแล้ว ทำไมนายไม่พูดกับฉันล่ะ จอเย่นายจะไปไหน นายพูดแล้ว ฉัน เมื่อไปถึงสถานที่จัดงานพิธีเปิดกล้อง คนเริ่มมากันเยอะแล้ว เมื่อเห็นจอเย่มาถึงเหวินเซินเทอร์และหลี่เสี่ยวเหมยที่ยืนมองไปรอบๆอยู่ด้านในงาน รีบเดินมาหาเขาทันที จอเย่ผู้กำกับจางกำลังหานายอยู่ มีเรื่องจะมอบหมาย เมื่อเดินถึงตรงหน้าจอเย่เหวินเซินเทอร์กล่าว อืม จอเย่ตอบไปคำหนึ่งแล้ว เดินไปหาจางเจียอี้ กู้หลานอันเดินตามไปติดๆ แต่กลับเห็นหวังเว่ยวิ่งมาทางเขาจึงได้หยุดก้าวแล้วถามเขาว่า มีอะไรหรือ หลานอัน มีคนหาคุณ หวังเว่ยตอบ ใครกันล่ะ กู้หลานอันมองตามหลังจอเย่ที่เดินไปไกล แล้วหันกลับมาถามหวังเว่ย ตอนนี้คุณกำลังฟังนิยายวาย ช่องเล่าให้ฟังเด้อ สวีย่า หวังเว่ยตอบ สวีย่า ใครเหรือ กู้หลานอันถามต่อ นักแสดงหญิงในสังกัดบราเดอร์ เอนเตอร์เทนเมนต์เหมือนกับคุณไงครับ และก็เป็นนางเอกของละครเรื่องนี้ที่เพิ่งเปลี่ยนตัวเมื่อวาน หวังเว่ยยื่นข้อมูลของสวีย่าจากเว็บไป ตู้ให้กู้หลานอันแล้วตอบ นางเอกละครเรื่องนี้เหรอเนี่ย กู้หลานอันมองรูปถ่ายสวีย่าแวบหนึ่งแล้วตอบ ไปดูก็ได้ แล้วเธออยู่ไหนล่ะ ห้องพักรับรองนักแสดงครับ เขาหาฉันทำไมรู้หรือเปล่า ไม่รู้ครับ เธอไม่ได้บอก พอถึงหน้าประตูห้องรับรอง กู้หลานอันเปิดประตูเบาๆ ดันประตูออกแล้วเห็นสวีย่ากำลังนั่งไขว่ห้าง อยู่บนเก้าอี้กำลังแต่งเล็บอย่างเกียจคร้าน เมินเฉยต่อสิ่งรอบข้างจนเขาเข้าประตู ไปก็ยังไม่รู้ตัวกู้หลานอันเลยไอสองทีเพื่อบอกเป็นใน เธอถึงสังเกตเห็นถึงการมีอยู่ของเขารีบลุกขึ้น แล้วดึงกระโปรงยืนตัวตรง ยิ้มบางๆมองกู้หลานอันด้วยจิตใจที่เต็มไปด้วยอารมณ์รักแล้วพูดว่า หลานอัน คุณกลับมาแล้วเหรอ เธอถามหาฉันมีเรื่องอะไรเหรอ กู้หลานอันถามด้วยน้ำเสียงปกติ แต่ค่อนข้างเอยยักไม้แต่คูนอนอุชา วันนี้ฉันได้ยินมาว่าคุณกับฉันแสดงละครเรื่องเดียวกัน ฉะนั้นฉันก็เลยเตรียมอาหารเช้ามาให้คุณด้วย สวีย่าพูดพลางหันไปสะกิดมือเสี่ยวเมื่อผู้ช่วยที่อยู่ทางด้านหลัง เสี่ยวเมื่อหยิบอาหารเช้าที่อยู่ในกระเป๋ายื่นให้เธอ จากนั้นเธอก็ยื่นให้กู้หลานอัน ไม่ต้องหรอก ฉันกินมาแล้ว กู้หลานอันปฏิเสธไม่ได้มองดูเธออีกแล้ว ก็เดินออกไปจากห้อง เฮ้ ทำไมไปแบบนี้เลยล่ะ ขอบคุณสักคำก็ไม่มี ไม่มีมารยาทเลย เห็นกู้หลานอันเป็นแบบนั้นสวีย่าไม่พูดอะไรเลย แต่กลับเป็นเสี่ยวเมื่อที่โกรธเคืองแทน เธอจะไปรู้อะไร สวีย่าเอาอาหารวางลงบนโต๊ะแล้วเปิดออก หยิบขึ้นมากินหนึ่งชิ้นแล้วพูดเสียงสูงว่า ผู้ชายแบบนี้สิน่าสนใจด้วยสถานะของเขาแบบนี้ ถ้ามาหยิบของของฉันอย่างง่ายดาย กลับจะทำให้เขาดูไร้ค่าด้วยซ้ำไป หลานอัน คุณดูออกหรือเปล่า หลังออกจากห้องรับรอง หวังเว่ยเอ่ยถาม ดูออกสิ เธอสนใจทรัพย์สมบัติของตระกูลฉัน กู้หลานอันกระพริบตาแล้วพูดกับหวังเว่ยว่า แต่คุณวางใจได้ ผมไม่มีทางคิดอะไรกับเธอหรอก ผมแค่อยากจะเตือนคุณ ยังไงก็ตาม คุณเพิ่งเข้าวงการลำพังแค่ตัวเอง ก็สร้างข่าวออกมามากมายอยู่แล้ว ถ้าหากยังไปยุ่งกับคนมีเจ้าของแล้วแบบนี้อีก เกิดข่าวอื้อฉาวขึ้นมามันจะไม่เป็นการดี หวังเว่ยตอบ ไม่หรอก ผู้หญิงแบบนี้เทียบกับเล็บที่ถูกตัดทิ้งไป ของคนที่ผมชอบยังเทียบไม่ติดเลย งั้นก็ดีครับ หวังเว่ยรู้สึกวางใจจากนั้นเขาก็มองกู้หลานอันอย่างฮึกเหิม เขาไปได้ยินเรื่องน่าตกใจอะไรมาใช่หรือเปล่า กลับออกมาจากห้องพักรับรอง ยังไม่ทันได้ไปหาจอเยี่ย พิธีเปิดกล้องก็ได้เริ่มขึ้นแล้วที่นั่งในงานถูกจัดเรียง ตามบทบาทมีคนนั่งขั้นตรงกลางระหว่าง กู้หลานอันกับจอเยี่ยสองคน เอื้อมไม่ถึงพูดคุยด้วยไม่ได้ ได้แต่นั่งมองฟู่ซีหรือสวีย่าคุยกับจอเยี่ยอยู่ทางนี้ เขาไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมพิธีบวงสรวง ทางพระพุทธศาสนาเขาได้แต่ถอยไปยืนดูอยู่อีกฝั่ง มองไม่เห็นจิตใจก็ฟุ้งซ่าน พิธีเปิดกล้องเสร็จสิ้นลงในเวลาเที่ยงครึ่ง คนขายอาหารกล่องก็มาถึงตั้งนานแล้ว กู้หลานอันเห็นคนเริ่มแยกย้ายกันไป เขาก็รีบสาวเท้าไปทางเจาะเยี่ยที่ถูกจางเจียอี้รัดตัวไว้อีกฝั่ง แต่จู่ๆก็มีสวีย่าโผล่ออกมากลางทาง หลานอัน คุณยังอยู่ที่นี่เหรอคะ เมื่อกี้ไม่เห็นคุณเลยฉันก็นึกว่าคุณไปแล้วเสียอีก พอเห็นกู้หลานอันสวีย่าก็รีบจัดผมเผ้าด้านหน้า เดินมาหาเขาด้วยรอยยิ้ม ถึงเวลากินข้าวแล้วฉันให้ผู้ช่วย ไปจองร้านอาหารตะวันตกที่ดีที่สุดในละแวกนี้ ไว้ได้ยินมาว่าอาหารของทางร้านรสชาติดีมาก พวกเราลองไปกินกันดูนะ รัก หาอาหารตะวันตกที่ดีที่สุด กู้หลานอันที่สายตาจดจ่ออยู่ที่เจาะเยี่ย หันกลับมามองสวีย่าด้วยสีหน้าไร้อารมณ์แล้วถามว่า ชื่อร้านอะไร ทะเลสาบใบคาน สวีย่านึกว่าเขาตอบตกลงแล้ว เลยตอบด้วยความตื่นเต้น อยู่ที่ไหน กู้หลานอันไล่ถาม ถนนหนานไหว หมายเลข สิบเอ็ด ห่างจากตรงนี้นิดเดียวพวกเราสามารถเดินไปที่นั่นก็ได้ สวีย่าพูดแนะนำ ขอบคุณมาก แต่ว่าวันนี้ วันพรุ่งนี้ และวันมะรืนนี้ฉันมีนัดไว้หมดแล้วเปลี่ยนเป็นวันอื่นก็แล้วกัน กู้หลานอันแสดงความซาบซึ้งใจอย่างจริงใจ และไม่คิดจะอยู่ต่อแม้สักวินาทีเดียว เขาเดินตรงไปหาจอเย่ทันที ทำไมเป็นแบบนี้ไปได้ คิดไม่ถึงเลยว่าเขาจะกล้าปฏิเสธคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า พอเห็นกู้หลานอันเดินไปไกลแล้วเสี่ยวมือพูดอย่างโกรธเคือง เห็นสวีย่าไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองอะไร เธอก็พูดต่อว่า พี่สวีย่า กู้หลานอันคนนี้ถึงแม้จะไม่มีที่ติดแต่มีตาหามีแววไม่ พี่จะไม่ลองเลือกคนใหม่ดูเหรอ เลือกคนใหม่ พูดเหมือนมันง่ายมากไม่พูดถึงเรื่องอื่นนัก พูดแค่เรื่องเงื่อนไขของเจ้าตัวในวงการบันเทิงนี้ มีคนโสดที่สามารถเทียบเคียงเขาได้บ้างหรือเปล่า มีสิ ซูเปอร์สตาร์เจ้าไง เอ่ยถึงเจาะเย่เสี่ยวเมื่อเปลี่ยนเป็นโหมดบ้าผู้ชายในเสี้ยววิ ถึงแม้สถานะของเขาไม่อาจเทียบกับเหิงอันกรุ๊ปได้แต่ในวงการบันเทิงแห่งนี้มูลค่าของเขาคืออันดับต้นๆนะ อีกอย่างสิ่งที่สำคัญที่สุด เขาเป็นคนน่าคบ แม้ว่าจะดูเป็นคนเย็นชาอยู่สักหน่อยแต่ว่าถ้าขอแค่มีคนคุยกับเขา เขาจะต้องตอบทุกครั้ง เหมะ อื่นเมื่อสักครู่เขาก็คุยกับพี่ไม่ใช่เหรอ ไม่เหมือนอีตากู้หลานอันท่าทางสูงส่งดั่งนกยูงอยู่ตลอดเวลา ไม่เต็มใจที่จะพูดคุยกับคนอื่น จอเยี่ยน่าเหรอ เป็นคนที่ไร้ที่ติจริงๆ สวีย่าคล้อยตาม สีหน้าท่าทางเหนื่อยๆไม่กระตือรือร้น แต่ว่าฉันไม่สามารถยุ่งกับเขาได้ ในวงการบันเทิงใครก็ตามที่ฝันเฟื่องถึงเจ้าเยี่ย จุดจบไม่สวยสักคน ฉันยังอยากอยู่ในวงการต่อนะ งั้นบ่ายนี้ต้องรบกวนนายเปิดฉากให้มันปังๆแล้ว จางเจียอี้มอบหมายธรรมเนียมการถ่ายทำช่วงบ่าย ให้กับเจาเยี่ยเสร็จก็กล่าวลาฟู่ซีที่ยืนอยู่อีกด้าน เห็นจางเจียอี้เดินจากไปก็รีบเดินไปตรงหน้าเจาเยี่ยแล้วพูดว่า ซูเปอร์สตาร์เจาตอนนี้คุณว่างไหมครับ ผมอยากเชิญคุณไปทานข้าวสักมื้อ เขาไม่ว่าง กู้หลานอันที่เดินมาถึงตรงหน้าเจาเยี่ย พอดีแย่งพูดก่อนที่เจาเยี่ยจะได้ตอบ กู้หลานอัน นายมาได้ยังไง ฉันกำลังพูดกับซูเปอร์สตาร์เจ้านายเข้ามาจุ้นทำไม ฟู่ซีมองกู้หลานอันอย่างเอิมระอา ฉันมารับเจาเยี่ยไปกินข้าวไง ตอนเช้าเขารับปากกับฉันแล้วว่าหลังจากนี้ทุกวันตอนเช้าตอนเที่ยง และตอนเย็นก็จะกินข้าวพร้อมกับฉัน ฟู่ซีนายตัดใจเธออย่ามาก่อความวุ่นวายให้เจาเยี่ยอีกเลย คางคกเนี่ย กินเนื้อห่านฟ้าไม่ถึงหรอกนะ กู้หลานอันกล่าวพลางยักไหล่นายว่าใครเป็นคางคก ฟู่ซีถามอย่างโกรธเคือง ในนี้ก็มีคนทั้งหมดห้าคน ฉันไม่มีทางพูดถึงผู้ช่วยของนายแน่ฮ่าและก็ไม่มีทางพูดถึงผู้ช่วยของฉันด้วย นายลองบอกมาสิว่าฉันพูดถึงใคร กู้หลานอันเอียงศีรษะแล้วยิ้มและทอดถอนใจว่า ฟู่ซี ไอ คิวนายน่าเป็นห่วงจริงๆ ไอ คิวนายสิน่าเป็นห่วง กู้หลานอันนายอย่ารังแกคนอื่นเกินไปนัก นายนึกจริงๆหรือว่าซูเปอร์สตาร์จออยู่ตรงนี้แล้ว ฉันจะไม่กล้าทำอะไรนายนะ ฟู่ซีเข้าไปใกล้กู้หลานอันแล้วพยายามอย่างยิ่ง ที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองพร้อมกับพูดข่มขู่เสียงเบา ฉันอยากให้นายทำอะไรฉันจริงๆ ฟู่ซี ตอนนี้ชื่อเสียงของนาย เช้าโชว์ไปหมดแล้วเพิ่มข่าวเช้าอีกสักข่าว ฉันก็จะได้จัดการตอกตะปูปิดฝาโลงให้นายซัก กู้หลานอันก็เข้าไปตอบใกล้ๆหูเขา แค่ข่าวเรียกคะแนนความเห็นใจแบบนี้ นายคิดว่าคนพวกนั้นเขาจะเชื่อเหรอ ฟู่ซีหัวเราะ ฮึฮึ ในลำคอ แน่นอนว่าไม่เชื่อ ฉะนั้นฉันเลยพกเครื่องบันทึกปากกาติดตัวไว้ตลอด ฟู่ซีได้ยินแล้วหน้าถอดสี มองกู้หลานอันด้วยดวงตาแดงก่ำ เกลียดจนแทบจะฉีกอกเขา เป็นอะไรไป ทำไมจู่ๆก็มองฉันแบบนี้ รู้สึกกลัวแล้วใช่ไหม กู้ล่ะ หานออันพูดพลางผลักฟู่ซีออกและปัดปัดเสื้อผ้า ถ้ากลัวก็รีบไปเร็ว ไม่งั้นฉันจะรีบเอาคำข่มขู่ของนายที่ฉันอัดไว้ไปโพสต์บนอินเทอร์เน็ต ส่งนายไปยังจุดจบสุดท้ายของเส้นทางในวงการบันเทิง นายแน่มาก ฟู่ซีจ้องเขาอยู่นานมองจ่อยี่อย่างไม่เต็มใจ แวบหนึ่งก่อนจะสะบัดมือแล้วหมุนตัวกลับออกไป กระจอก จู่ๆฉันจะไปพกเครื่องบันทึกปากกาแบบไม่มีเหตุทำไมกัน ฉันกินเยอะเกินแล้วอืดเหรอ กู้หลานอันกรอกตาไปที่เขาจากนั้นยิ้มหวานมองจ่อเยี่ย เห็นจ่อเยี่ยกำลังมองเขาอย่างระอา เลยถามอย่างมึนๆว่า ทำไมเหรอ ไม่มีอะไร จ่อเยี่ยกระพริบตาหยุดอยู่เสี้ยววิแล้วพูดว่า ฉันบอกว่าพวกนายสองคนพูดกันดังขนาดนั้น ทำไมยังต้องเข้าใกล้กันขนาดนั้นอีก ดูละครสายลับเยอะไปเหรอ จบกันไปอีกแล้วสำหรับตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ให้กำลังใจในการทำตอนต่อไปด้วยนะครับ